เกี่ยวข้าวมอนคอนไส้กับห้าวงัวกินน้ำกินใน
จะเบิ่ง
ขึ้นรถเอาเด้อ
เราเมื่อยเฮ็ดจังได๋ใส่เราเกี่ยวเขาวต้องสำไห้เราก็เมื่อย
อืมฮะ
จะอยู่ให้มันหอดเด้อพี่ไอ้
พุ่นพุ่นพุ่นเข็นไปสาราวัดพุ่นทางพุ่นใกล้ปราสาทพุ่นรถเจ้าว่าเอาบ่
เอาไปไว้แม่
ลากเสียวขึ้น ล้มวงวงใครแต่มันล้มมันนี่นะเกี่ยวเข่านะอู้ซีมอนคอนไส้คืองัวลายแทนนางผูก เป็นซิปผู้ได้งัวเพิ่นนี่ยังพามากระบกพามากระบกผูกมากระบก
สวัสดีจ้า
ลอกลอนอยู่พญายไข่คือสำบายแท
ขึ้นมาแล้วก็มานั่งทากินข้าวค่ะ
้ พญายไข่คือสำบายแท้หนอนอนเปอยู่เออบ่สำบายบ่สำบายจังไดนอนอยู่ในเปยังว่าบ่สำบายอยู่ <laughs> บ่สำบายสำบายปานนั้นแต่ว่าเราสำบายดี เออพ่อใหญ่ไข่เราสำบายดี มากระบกจะมากระบก บกกระหมากบากกระบก
อาหารว่างจ้ะ
อันนี้เยแหล่เพิ่นสิได้หยังสู้กินครับ เป็ดแล้วคะ
เบิ่งเลย
น่าจะเป็ดมั้ง ไปสำรวจก่อนค่ะ แต่ว่าโอ๊ยคือปวดแข้งแท้มื้อนี้มาสิมานั่งอยู่นี่บ่มาสำรวจ มาสำรวจว่ามื้อนี้เจแหล่เพิ่นนั้นขางัวจักโตนะพี่น้องปาดขนเป็ดน่ะบ่แม่นหมดคอกหนึ่งบ่คะ
จ้ะสี่โตหายังผูกอยู่ค่ะ
คือสิกินหลายแท้เฮ้ยเราก็สิป่นเอาชอกโตก็พอแล้ว
ของการปุ่นก็จะเป็นลมน้ำมันอยากบก
ป่นใส่โออิชินะเฮ้ย
ว่าจะอีซีบ่
เออ
มันแดดได้
มันจังม่วน
หามหน่อย
อาซ้ำพอดียิ้มหวาน
อามุงนะอีป้าไม่ได้สองหน่วย
พอครัวสิเหลือขึ้นมาก่อนนะคะพ่อครัวนะคะ
มักฮง มักฮงเอาน้ำป้านะมา
เฮาก็บ่ได้แบบว่า อันสำคัญเรื่องกินปานใดดอก เนาะแต่ว่า <laughs> มันก็ต้องมาก่อนแม่นบ่ล่ะ
มาลงคนบัวซอยนี่
โอ๊ย
ตาย
เจ้าขึ้นมาแต่เฮิงเลยก็เดียวว่า
คนบัวหลายมันโพด
อืมมื้อนี้เพิ่นสิ
โอ้ยไปตกปลาอยู่นะให้ในกระทังแม่นะพ่อ
สี่เลยเหรอ สี่เลยเขาเสียแสง ยังบ่ทันได้เกี่ยวบ่ข้าวนะ
นางนะ
เรียกว่าบ่เฮ็ดนา โอ้ยขนบัวนะ
เจ้าเอาได้มาแต่หึงอะชื่อเจ้าเอาได้คอยกับเฮ็ดอยู่นี่แหล้วนี่มันโพด
คันขางัวจังว่าได้กินก่อนนี่บ่จัก
โอ้ยแม่นความเจ้าแหละเขาแจ้วเราเฮ็ดนั่นแหละ
เฮากินแต่อยู่ในโครงพุ่นเนาะ
ได้กินแล้ว
โอ้ยสิได้มากันถอนขนอีกแล้วพญาช้าง <laughs> เจ้ามักได้นี่พอถอนขนนี่
เด็ดตัวหนึ่งยังอยู่นะ
อืม คันเฮ็ดเป็ดแล้วพอครัวสามสี่ก็บ่ได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไก่แล้วใครเนี่ย
แม่น
ส่วนมาหลายคนเลย
เนาะอามาพญาสร้างก็สิถอนซอยนี่
ก็ไงงัวฮักแล้วก็เลยเมียฮักมาน่ะ
มันก็บ่ได้มีคนอยู่
หืม
รูปๆเอาโลดมันก็ได้
แต่ว่ามันเป็นหยัง
มันค้นอันนี้มันเฮารูปเอามันก็เป็นเปิดแล้วเลย
เฮ็ด
นี่แหล้ว
สบายแต่ไก่ผูใหญ่
อืม
เนาะแม่น
ๆแซ่ผ้าแล้วอันน้ำห่อแล้วขึ้นมาแล้วคือว่าแล้วโลด
ไก่นะมันง่ายได
ง่ายทุกอย่าง
เบิ่งอยากไปเอากระโตก
อืม
เหาะเนาะ
อ๋อขนาดโล่งวง
หืมบ่มันมันเพียงเรามันต่ำที
เห็นบักฟ้าบักขี้นวลขึ้นมากก็เดี๋ยวพอจะขึ้นมาก
จักกลัวให้มันมาบำบัดมาเลย
แต่เก้าบักขี้นวลบ่เคยให้กินนะว่าบ่แล้วแม่นอีดีมันกลับโลด
เมามาประเจ๊
มันอย่างมาว่าบอกว่าลงมาเห็นอย่างอีก
สิเสิร์ชเสนอเมนูอหยังเลือดแป้งปิดมือ
พ่อขอเงินแน่
อืมโอ้ย
ใช่
พ่อพ่อ
ใช่ใช่
พ่อพ่อ
อืม
ขอเงินแน่ซื้อขนม
คือบ่อยู่นำแม่
ซื้ออยู่สาย
ขนม
ซื้ออยู่สายเลยนะ
คือบ่อยู่นำแม่รถ
เอาโหลดโหลด
โอ้เจ้าคือไก่มาแท้นะ
ขอ ผู้
จักมั่วเจ้านักเลง
สิไปกับไผ
ไปก็เปิดแพ้กับกีกูมี
โอ้โหจักซื้อบ่จักซื้อเล็กน้อย
เอา
กูจ้า
นี่แต่ห้าบาทสิบบาทเฮ้ย
เด็กน้อยนะ เด็กน้อยเนี่ยเขาแหกกับฮู้จักแล้วว่าเฮ้ยเขาไป
เอามาโหลด เอามา
เขาเอาเงินเรียนมาแหละ
โรงเรียน
เออเขาใส่เงินเรียนนี่ไปเงินกีบแบบแพงเลย
บ้านอุดมไส้บ่ใส่เงินเรียนบ่
มา
อะไรมีดเข้าไปใช่ป่ะ
โน้เฮาเนี่ยอันหนึ่ง
แม่รถน่ะเฮ็ดหยัง
เหาะพี่น้องเอ้ย
ไม่รถไปหาเนาะอันนี้เศร้าบาทนี่จะได้เท่าไหร่เอาซื้อไป
ผีว่า
ไปไป
อีตานายเอ้ย
อืม
เก้าบาทขนมนะถุงละห้าบาท
เออ ไป
ข้ากูหน่อย
กระเล็บนะสิบบาท
เอามาหัน เอามาหันเบิร์ดน่ะ
ไปไว้ไว้โอ้ย
โอ้ยจะเป็นมันนวดลายเป็ดนี่ เป็ดแม่ก็นวดลายก็ได้ เนี่ยมาทอนคือพญาสั่งมัน
มึงบังไงกูเด้อ
ว่าเอาแหนบทอน
เจ้าอย่าไปเสียบปลาแม่สิตายหัดนะ
จักอย่าเอาทางใดก่อนเนาะ
โหเดี๋ยว
หืม
มันบ่มีหมองแล้วเลยใกล้แล้วลกไปแล้วแล้วโลด
ตัวยังปากเปื้อนนี่มาเร็ววิ่ง
เห็นเกือบกูหาย
มีดนะจะไปใช้เบิด
เกือบเกือบกูเด็ก
มันจะหลอกนางเอารถมาแซงกันนั่น
หาส่วนมาติ้งลอกหนังละได
เนาะ
มันเป็นบ่เป็นสิ
ก็สิว่าได้เนาะผัดกับคนเล่าวนี่กินเป็ดก็กินทั้งคนคนซื้อหูอยู่ก็กิน สูตรพญายเหลือพญายเหลือว่าบ่เอาคักเด้อ
มันบลุ่มมาลวดดอก
อืม
เห็นมีเงินบ่
หน้าไม่แหลลมเป็ดสี่ห้าโตะเด้อพี่น้องเอ้ยมือแล้วนี่ยังเป็นงัวอยู่งัวลายโทรศัพท์ภายนอก
โมแมนที่คัน
โอ้อยู่หมองชาติบ่นี่แหละบ่
โทรศัพท์ครับ
ครับโทรศัพท์นะครับเสียเงินล้านมาใหาย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่แล้วฉันมีแต่เงินเสียบ่จ๊ะ
โอ้ยบ่มีเงินหับเงินกับโทรศัพท์ละเลยค่ะ
อ้าว ดังกันรับบ่ได้บ่
บ่มีเงิน มันบอกให้ขายหน้าแม่เติมอยู่
โห
บ่แม่นอันพวกหาหน่อไม้มาหรือบ่
มาแล้วพวกนั้นนะเขาสิลงมา
ขายแต่ข้าวก็ได้ติเฮ้ยบ่ต้องหานา
อาชิลงมาพี่อยู่
มาสิมาที่เห็นบุตรถาม
อย่าวุดนะมาอย่าวุด
พ่อใหญ่เหลือ พ่อใหญ่เหลือว่าบ่บ่โลกคักกันเผาเอาแต่พ่อใหญ่สร้าง เออ
อืมได้แล้ว
แต่เผาเอาเท่านั้นแหละป่วยมาเด้อคันอยากให้ข้อยเผาซอย
หามือเผาปอนมาเฮาสิเป็นผู้ครัวเพิ่นบ่ได้
เออ เฮ้ยก็กินย่านบ่อิ่มก็กินทั้งคนนั่นนี่แล้วโอ้ย
เออตอน
เนาะ
แล้วเขาเขาเขามาคอมเมนต์นะมันน้อยบ่
เฮ็ดไรกิน มันอันนั้นยันบ่อิ่มพี่น้อง ก็เลยคนมันก็บ่ลกออกเบิดเป็ดตั้งสี่โตวก็ยันบ่อิ่มอ่าเพราะว่ามื้อนี้พนักงานเพิ่นหลายเด้ เป็นสาวพี่น้องเอ้ยใส่โออิซี่นิดๆ
เป็นได้เออนี่โออิชิเอามาเฮ็ดหยังนี่นี่
กินแล้วนอน
กินแล้วนอน <laughs> ว้ายเป็นปีนั้นนั่นบะหมี่เฮ็ดนะโอ้ยจะน้ำเขียว
เฮ็ดแจนกระท่อมนะ
บ่
ใส่นี่แหละ
ใส่โออิชิ
เออ
เอามาใส่มันจบมันนี่
อ่าจนน้ำเคี้ยวลืมๆ
มีบ่คันบ่มีเราอยู่เทียงเด้อพอสีหัวเบิดมือ
น่ะ
เห็นอิหยังกะหัว
ก็เอาซิมอนแล้วน้ำไม่รุ่นแล้ว
ลงไปเกี่ยวข้าวนะ
อืมน้ำมูไข่นี่ก็ได้
โอ้ย สมัครคนหลายแถวบ้านเมือง
ถ้าเขาบ่ได้ถือมา
นี่แหละกินเป็ดนะคนหลายมันยาก
อืมแล้วจะไปยืนใช่
ไปเราเผากันนะเฮ้ยบอนี่นี่โอ้เอาสิอันน่ะ
โอ้มันกระตุกอยู่เนาะ
มอบหน้าที่ให้พ่อครัวต่อสำหรับพี่น้องเอ้ยให้พ่อครัวอันแสนจัดการซะเฮานางขาเวยบาดนี้เมื่อพญาลักษ์อันพแม่อัน
เอามาอยากตำแหน่งเพิ่นบ่
เอออ่าเกี่ยวข่าวไม่ได้แหละเฮ้ยลมเป็ดสี่ห้าโต
ปาด
ถอนขนบหวัดบไหวค่ะ
พอเจียวก็หิวข้าวแล้วก็เลยหามาสีดามาให้เพิ่นกิน
จ้าหิวแต่พอเสี่ยวนะเบ้า
หิวข้าวกินมาสีดา
อีผู้นอนอยู่นี่คือบ่ให้มันกิน
อะไรอ่ะ
แหนบ่ได้แถวกู
กินเบิดแล้ว
จริงๆนะเขาบอกให้เขาบอกให้กินก้อนข้าว
เจ็บ
แม่น
กี่ข้าก้น
เขาว่าบอก
จริงบอก
อ๋อลินแหละ
อะไรเว้าเพิ่นแต่เจ้าเอาปลา
บ่อยากข้ามเด้บุกสมอสิ
เดี๋ยวจะไปจำจำบักฮุงพี่น้องเอ้ย
นี่ว่ามาละ
ไปทอนโคนซอยเพิ่นหน้อยหนึ่งค่ะ
คอย คอยกินบักสมอ
ตามรถเด้อมันบ่ตามแถวบวกตามบ่แซ่
บักสมอสองหมากมื้อละปา
มอนมอนแม่มึงเอิ้น
ยัง
มอนมอน
โอ้กินมีคืองามแต่ตัวนั้น
เกียงเกียง
มอนเจียงลงมอนเจียงลง
มาเอาเกียงไป
มอนมอนไปเอาเกียร์
อืม กูได้ผ้าอันเด้
โอนกายขันใดก็ยังนะ
ก็มานั่งถ่ายอยู่อันเคียงยายแหละพี่น้องก็เย็นลมเย็นเย็น
เอาจนมีงามงามเลย
ในห้านมันทั้งทั้งเทิงแล้วมันสูงเด้นะมองอันเพิ่นคั่วนะ
ทางได้เย็น
ผ้าน้อย
สังกะสีมันต่ำหรือมันอะ
อันนี้ผ้าน้อยพื้นเอ่อตัวตัวลำ
อยู่ผู้เย็นบ้าง
บ่
ล่าลงไปนั่น
เย็นอยู่หมองในแหละนะเย็นมองอันทั้งตาราง
ลูกบักใจจะเพิ่มเล่นไว้ไว้
ไป
ค่ะนะคะ
เอาผ้าเอาเกียงเมื่อ
ตัวหนึ่งซื้อผ้ามาหนึ่งซื้อเกียงไป
สังหารเป็ดไปห้าตัวนะคะ เจแร่เกี่ยวข้าววันแรกโอ้สี่มันเป็นตัวใหญ่ค่ะ
ตาก็ในโทรศัพท์กู
นะ
มีแต่เป็ดตัวใหญ่เป็ดผู้
ขึ้นจุดสวย
ทอนคนจนแบบว่าคนบัวมันลายซ้ำมือเฮือนมันยังรุ่นนั่นแหละ
เป็ดคงนะมันท่วมอันนั้นดิ
เออ
ปิดนี้เนาะ
มัน
เฮ็ดมันได้กินข้าวไหม้มันได้กินอันนี้แล้วมัน
กินเป็ด กินเป็ดนะมันใช้เวลา
ง่ายไว้ได้
ตอนคน
มันก็เลยถ่ายคน
เดี๋ยวไปว่าน้องคอยนะสิลากและหนักพังนะสิบสี่ตัวนะ
โอ้ แล้วเพิ่นยามมาหุงแล้วแล้วตำบักหุ่งมากินพี่เหรอ
อันเด่นนี่คอยพาห้องกระโปรงนี่กับสิบสี่ตัวนี่
อำลาไว้ เป็ดนะ เป็ดนะ
โพดข้าวอยู่ลุง
อันรุ่นนะคอยกินไปอัน
โพดลงเบื้องสิบสี่แล้วก็
สิบสามตัวนะยังเหลือหกเดียว
ได้แม่ละสิบละสิบ
วางวางผูกแก้วแป๊บได้สองแล้วก็ขาย
ของเลี้ยงไว้กินคอยยังว่าคอยนะไปซื้อหมูกับแพง
กันนั่นละ
ไปขายสาม
เอาก็บ่ได้เอามาเลี้ยงไว้ต้องแลกกันมาเลี้ยงไว้ตรับแจะ
พอได้ปิ้งนะเฮ้ย
นะมันยัง
เรียก
คอยขายนั่นแปด
ยังยิงยิง
เรียกจากแม่หนึ่งนะ
โต๊ะ
วันนึงนี่ขายเขาสามตัวร้อยก็เอาไป
สิซื้อถ้าเบิ่งบัดเป็ด
เอาไว้กินเอาไว้ เอาไว้กินยามไลฟ์สดบ่
เบ้าน้ำออกเชื่อว่ามันละมันหลายเด้
เอาไว้กินยามหมู่ไปหา
หักเป็ดยายรุ่นมันจะออกจากคาราสิขายขายซื้อเอาไปลางมาเลี้ยงเลี้ยงครั้งนะครับบ่ได้ปล่อยได้มันช่างมันขี่
เลี้ยงพอได้เกลือนะเฮ้ยไม่เรื่อง
บ่แล้วคันเฮาอยู่ผัดคล้ายๆแน่ได้ก่อนนะไล่ขาไปตามพ่มนี่
เลี้ยงพอได้กินยอดก็ได้
เป็ดนะ
เออเลี้ยงพอได้กิน
บ่แม่นดอกคันเฮาเกลือบ่เทิงนะครับ
ในเฮือนน่ะบ่ได้และปล่อยบ่ได้ค่ะยายนี่บ่ได้
มาละ
เดี๋ยวมาเลี้ยงในสระเหล้าอ้อมคอกไว้
ผัก เรื่องกินนั่นกลัวหอดหมูพุ่นเด้อ
เออโอ้ยบ่ว่าแล้วอันคันคือครั้งในแห้ง
เออ
คอยนะคอยใช้ข้าวเปลือกบ่ได้ว่าเอาห้ามและข้าวเปลือกปนห้ำกินเฮาต้องแอบให้มันกินแต่น้อยสิ
เออ ไปไปไปบดกับมัน
เพราะว่าเฮาใส่ห้างไงมันกินโลด
ยี่ว่าเจสี
มันกินตลอดอื้อ
คอยนำกระสอบเข้าไปบดจนมันโหลด
เออแต่ว่าบ่ได้เลี้ยงเป็ดนี่ตั้งแต่ได้ปีแล้วล่ะ
โอนหกสี่ร้อยไป
จ้าพรุ่งนี้ใครจะไปเขมราฐบ้างคะยกมือขึ้น เธอเท่าไปไหมคะ เธอเท่า
สี่คน
เหรอนึกว่าอำมาลาจะเอาเมียไปด้วยทำไมไม่เอาเมียไปด้วยล่ะ
แสงยวน ไป ไปสอง
สอแล้วเมียสอเมียจะแม่นสอ
มันไปหาปัวซะ
อืมเปิดโอกาส
ไปรีปั๊มหัวใจขึ้นตะบังคอ
พรุ่งนี้อันผู้ใดพ้อกันกับผู้ใดรู้จักกระทักทายเด้อเด้อค่ะ ที่เขมราฐนะคะ งานแข่งเรือเขมราฐอันสิได้เจสีพัดแต่เขาก็จะอันนั้นมาเขาก็สิได้ไปเทื่อที่สองนะคะ แข่งเรือเขมราฐนะคะ
ยังบ่เคยไปได้มา
เหรอ
ไปหาหยังกินหยังซิวๆ
จะไปหากินของกินค่ะ
เฮ้ย
เพราะว่าของกินหลายแท้แน่นอน
มื้ออื่นเฮาอย่าเฮาอย่าหนีจากกลไม่เสี่ยวเด้อ
เอาก็สิหนี้ปลาขางนะเห็นหยัง
เออประกบ
กระเป๋าได้
รถกันตอนนะ
โลด
กระเป๋าได้หั่นน่ะ
ประกบขางโลดมื้ออื่น
โอเคพี่น้องตามคลิปหน้าแล้วกันค่ะมันลวกเป็ดนะคะสี่ตัวค่ะลวกเป็ดไปสี่ตัวนะคะ งานเจแลพวกนี้พนักงานผลหลายเป็นซาวผมเนาะ
เฮ้ยกินลาบเฮ้ยหยังเหรอ
เลือดแปลงน้ำต้มน้ำเมนู
ฝรั่งไปน้ำเจ้า
พอพอเสี่ยวพอเสี่ยวแสนค่ะนะคะ พี่น้องตามคลิปหน้ากันแล้วกันจ้า